สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผม BOTHROYD วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับกิจกรรมที่ได้เนย์ม่าร์ฟรีนะครับ หลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือหลายคนที่รู้แล้วก็สามารถปิดคลิปไปเลยนะครับผม ซึ่งกิจกรรมเนย์ม่าร์ผมจะมาบอกทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ คือมันได้แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนนะครับ เพียงแค่เข้าล็อกอินทุกวันนะครับ แล้วก็ตามที่เห็นครับเมื่อกี้ยิงจุดโทษยิงยังไงนะครับ ให้มันเข้านะครับผมยิงยังไงก็ได้นะครับ คือสำหรับใครที่ยิงไม่เข้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้ายิงไม่เข้าเราก็สามารถยิงใหม่ได้นะครับ ยิงอย่างนี้จนกว่าจะเข้านะครับผม ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมาให้ถึงประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 8 นี่แหละครับ เดือนหน้านะครับผม ก็มันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เข้าล็อกอินมาทุกวันนะครับ แล้วก็ยิงจุดโทษแค่นี้นะครับผม ยิงให้เข้าเลยนะครับ ตามคลิปเลย แค่นั้นนะครับ มันก็ได้เนย์ม่าร์แล้วนะครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ กิจกรรมนี้แจกแบบ ผมว่าดีนะ แจกถึงอาจจะแบบ ล็อกวันเข้าวันละ1วันนะครับ ต้องรอใช้เวลาหน่อยกว่าจะได้นะครับ แต่ผมว่าที่มันแจกมามันแจกให้เยอะอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ากิจกรรมนี้มันแจกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรูนขอไปดูเนย์ม่าร์ค่าพลังหน่อยละกันนะครับผม สไตล์ Destroyer นะครับผม สายเลี้ยงตัวจริงครับ บอกเลยเนย์ม่าร์ร่างนี้ ร่างสมัยอยู่ซานโตนะครับ นี่ครับ skill การเลี้ยงนี่ครบเครื่องนะครับผม เริ่มต้น stat ที่ 83 ผมไม่รู้ว่ามันจะตันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่ครับนักเตะที่จะแจกนะครับอีก 4 ตัว 4 ตัวนี้เราได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องซีเรียสนะครับผมไม่ได้เปิดสุ่มนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมให้เตะจุดโทษนี่ 4 ครั้งครับผมได้เปิดทุกตัวแน่ไม่ต้องห่วงนะครับผม ได้ทุกตัวอยู่แล้ว แล้วก็ 100 ทองนะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลยครับ ไปเปิดดูกันเอานะครับผมนี่ครับกิจกรรม ถือว่าแจกเยอะนะครับ แล้วก็ให้นักเตะ ทำงานมาเล่นด้วย แล้วก็มีโรนัลโดด้วยนะครับผมอยากได้นะโรนัลโดร่างนี้ไม่รู้ว่าจะน่าเล่นไหม แต่ก็น่าจะน่าเล่นอยู่นะครับผม นี่ครับการ์ดสวยดีนะ โรนัลโดวัย 38 ปี ถือว่าแจ่มนะครับ 4 ตัวนี้ มีมาราโดน่าด้วยนะ กิจกรรมมันก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มาบอกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม